เราจะมาลุ้นกันว่าเราจะสามารถเอาจุ้มเหม่งขึ้นซับ
เจไดยืนแล้ว นี่
โอเค วันนี้เราก็ไปพัทยากันนะคะ เที่ยวแนว Eco ซึ่งรถที่เราเอามาเนี่ยก็จะเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปเที่ยวกันแบบ Zero Waste จะทิ้งไว้แค่ขนหมากับขี้หมาเท่านั้น
เออ <laughs> อ๋ออันไอขี้หมากับขนหมาไม่นับว่าเป็น zero waste เลยนะ
เออ นั้นเป็นแบบรีไซเคิลได้ คือพัทยาตอนนี้เขามีเป็นพัทยา smart city ซึ่งสายไฟฟ้าเนี่ยทุกอย่างลงดินหมดแล้ว แล้วก็มี smart meter ด้วย มีจุดชาร์จไฟฟ้าซึ่งชาร์จเร็ว PEA VOLTA เขาบอกว่าชาร์จเร็วมาก เราก็ต้องไปลองกันดูว่าแบบ เออ มันจะชาร์จเร็วแค่ไหนนะ
เฮ้ยจะถึงแล้วนี่ดู
จุ้มตื่นเต้นจังเลย
นี่ นี่เห็นเมืองนี้นี่พัทยาแน่นอนแบบ
คือหมาเนี่ยแปลกนะ มันเหมือนแบบตัวเองอ่ะมี จี พี เอส อยู่ในตัว คือสมมติว่าเราไปสระว่ายน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบกรีดการ์ดกรีดการ์ดกรีดการ์ด มันจะมีความสามารถพิเศษคือใจดีสามารถดู จี พี เอส ได้
<laughs>
Google Map มันจะบอกว่า
อ๋อ
you are arriving
อ่า
นึกออกว่าพอได้ยินคำนั้นมันก็จะหูผึ่งตึ๊บ
<laughs>
แบบหูแบบขึ้นมา
นี่ไงพี่แป้น
อ๋อ นี่ไง
ความเป็น smart city นี่นะครับ
โอ้โห
นี่นะตรงนี้สายไฟก็จะดูแบบดูสะอาดตามากเลยพี่
สวยมากเลยอ่ะ
จุ๊บเมงเป็นไงบ้าง
จุ้มโอเค
เป็นไงบ้างจุ๊บ
จุ้มอยากดูจุ้มอยากจุ้มอยากดูด้วยไหนไหนจุ้มอยากดูมั่ง
โอ้ย โอ้โห
จุ้มอยากดูด้วย
จุ๊บเมงเหยียบเป้า <laughs> จุ๊บเมงเหยียบเป้าทีมงาน
จุ๊ม
ล้อฟรีล้อฟรี โอ้
ไปจุ้มเอง
เอาแล้วเว้ยโอ้ยเห็นสระไม่ได้แล้ว
ถึงบ้านแล้ว
โอ้โห เอามาแล้ว
ปล่อยเลยปล่อยเลยพี่โอ โอ้โห ตอนนี้เราก็มา burn พลังงานหมาก่อน ถ้าเกิดว่าเราตัดกำลังหมาก่อน เราอาจจะได้เล่น SUP board แบบดีๆ แบบเป็นผู้ดีอะไรอย่างเงี้ย เอา burn พลังงานไปเยอะๆ
อาชิบชิบ
จะได้มาเร็ว จะได้มาเร็ว จะได้นะ จะได้มันจะดำน้ำเก่งมากเลย จะได้มาเร็ว คือตอนนี้น้ำมันร้อนมากเลย เราก็เลยสั่งน้ำแข็งมา
ดับร้อน
ดับร้อนหมา
เดี๋ยวทางไปไหนเลย จุ่มเล่นไอเหรอ
โอ้โห
โอ้มันน้อยไปเปล่าวะ
มาเร็ว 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 น้ำแข็งละลายหมดแล้ว โอ้ย แช่น้ำแข็งเร็ว
น้ำไม่ร้อนใช่ไหมพี่แป้น
น้ำมันไม่ร้อนนะแต่ว่าแบบ มันไม่ได้เย็นอ่ะ มันเป็นอารมณ์แบบ
แช่ออนเซ็นไงเขาให้แช่ออนเซ็นเออ
เออเหมือนแช่ออนเซ็นจริงๆไม่ต้องออนเซ็นหรอกแช่ในนี้ก็แบบอุ่นๆดีแล้ว
แช่ออนเซ็นนะแม่ feel แบบญี่ปุ่น คืออะไร
นี่กันนี่กัน
ไว้หนีหนีหนี
ตอนนี้ก็ถึงกาลเวลาแล้ว ที่เราจะไปเล่น surfboard กันหลังจากที่เรา burn พลังงานหมาไปแล้วตอนนี้หมาก็คงแบบจาก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะเหลืออยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> ไปกันเลยไหม
ไปลุย โอเคตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้ว
โอ้วาร์ปมาเมื่อกี้จากสระเลยนะ
เราจะมาลุ้นกันว่าเราจะสามารถเอาจุ้มเหม่งขึ้นซับ
<laughs>
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
โอ้ยเมื่อกี้ burn แรงไปแล้วยังแรงยังเหลือเยอะมากเลยอ่ะ
คือแบบ แล้วเมื่อกี้คือว่ายน้ำมาแล้วความฝันของเราคือเราจะมาเที่ยวแบบ Eco Zero Waste เราต้องแบบใช้พลังงานตัวเองทั้งล้วนๆแต่ว่าตอนนี้พลังงานตัวเองจะหมดแล้ว ใจเย็นใจเย็นๆจุ๊มเหม่งชอบแบบว่าถอยหลังแล้วมันแบบพุ่งไง
ถอยหลังแล้วพุ่ง
ปล่อยกันนะหนึ่ง
เอายัง
สองสามสู่อิสรภาพไป
สู่อิสรภาพ
นี่คือทำอะไรนะพี่แป้นนะครับนี่
มาเรียนก่อนเพราะเรายังพายไม่เป็น
<laughs> นี่พร้อมแล้วพร้อมพร้อม
คนต้องเอาให้รอดก่อนหมาค่อยขึ้นทีหลัง
โอ้โหโอ้โหกิ้งกิ้ง กิ้งดู ปล่อยให้ burn พลังไปก่อนไหมแล้วเราไปพัก
เออเออเออเราไปพักกันก่อนตอนนี้แดดร้อนมาก
<laughs> โอ้โหไม่มีเหนื่อยกันเลยนะแต่ละตัวโอ้โห ตากล้องภาคพื้นทะเลพร้อมแล้วครับ
ยูเองสองพันห้านะ
มาแล้วครับขึ้นได้สูงสุดกี่ตัวครับ แล้วแต่คุณด้วยนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยครูฝึก ครูฝึกจะล่วงแล้วเมื่อกี้โอ้ยมาแล้วนี่ขอไปด้วยคน
นั่งเหมือน เอาเลย
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ประสบภัย
ผู้ประสบภัยทางท้องทะเล <laughs> มาแล้ว
โอ้ ย แล้วแล้วทำไมต้องมาด้วยกันวะ อะไรเนี่ย
ใจดีมาแล้ว
เอาเลยสามตัวสามตัว เออขึ้นมาแล้วเออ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 มาอยู่ข้างหน้าเร็วอีกตัวหนึ่ง
มามาจุ๊บมา
โอ้โห เอา เอาขึ้นสองล่วงหนึ่งไปแล้ว
เดี๋ยวอ่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรครับมีเสื้อชูชีพอยู่
เฮ้ย
<laughs>
โอ้ยอภิชาติบุตรของเราชาติบุตรอยู่เลย
เฮ้ยมีทีมกู้ภัยมาช่วยแล้ว ทีมกู้ภัยมาช่วยแล้ว
กู้ภัยหรือมาสร้างภัยวะเนี่ย
โอ้อันนี้อะไรคือเตรียมมาเองด้วยเหรอพี่แป้น
เตรียมมาเองค่ะ ไหนๆก็ออกมาแล้วก็กางให้เป็นเกียรติแก่สถานที่หน่อย
<laughs> โอ้โหยังไม่ทันกลางเลย
เอา
เละหมดแล้วผู้ช่วยนี่ผมมีวิธีจัดการลูกเรือครับ ลูกเรือนี่
มาเลย
อ้าว <laughs> โยนโยนแป้ง
ไปแล้วหนึ่ง
พี่แป้นปั๊มเสร็จนี่ลงไปเล่นใช่ไหมไม่ใช่กลับไปนอนนะ
นู่นเจอกันคาเฟ่
<laughs>
โอ้โหมาแล้วเว้ย มามามาพี่ว่ามา
โอ้
โอ้โห
โอ้โหเสร็จแล้วนี่คือการท่องเที่ยวแบบรักธรรมชาตินะฮะ
รักธรรมชาติ
ใช้แต่แรงแรงคนล้วนๆอ่ะขึ้นไปทีละตัวเลยไป
มาขึ้นมา
ไปนี่โอ้โห
จะได้มานี่
อึ๊บอึ๊บ
เราว่าหมาเรามีแบบ energy การเป็นหมาเซิร์ฟได้อยู่นะเพราะว่าเห็นบอร์ดปุ๊บรีบขึ้นเลยอะ
อ่าฮะ
ไป
อ่ะเร็วจุ๊มเองมาเร็ว
ที่ไม่แน่ใจเลย
มาเร็วมาเร็ว
จุ๊มเองเร็วดู ดูขา ดูขาเจไดสั่นสู้มากจุ๊มเองเร็วจุ๊มเอง
มาเร็วมาเร็ว
จุ๊มเองเร็วมานี่เร็ว เอา ล่วงไปซะแล้ว
มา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  โอ้ยมีการขึ้นกลาง เราอายุมากแล้วเราต้อง
เป็นไงบ้างเจได พี่แป้นเราต้องยืนให้สำเร็จ แป้นนี่เจไดยืนแล้ว นี่ <laughs>
อันนี้คือเบื้องหน้า สวยมากเฮียได และนี่คือเบื้องหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันต้องถ่วงข้างหน้า balance มันไม่ได้
อันนี้มากันหมดเลยสรุป
balance มันไม่ได้ไปขึ้นไปเร็ว ขึ้นไปเร็ว
โอเค ขึ้นมาหนึ่งแล้ว
ต้องให้ได้ภาพสามตัวให้ได้
โอเค ปล่อยเลยค่ะ ไปแล้ว
ไปแล้ว
สู้อิสรภาพ
เฮ้ยอย่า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  ว้าว
<laughs> มันยากนะพี่แป้น มันยากใช่ไหมเจได
โอ้ย
น่าจะต้องคนละลำแล้วค่ะอย่างเงี้ย
ไม่มีอะไรยาก ถ้าเราพยายาม
โอ้ยตัวนู้นได้แล้วโห โหแล้วไปไกลด้วยนะเดี๋ยวไปดูภาพสวยๆจากโดรนเอานะครับ นี่โอ้โห เอา ล่วงไปแล้ว
อ่ะอ่ะใจดีไปนี่ใจดีมา
ใจดีมาใจดีมา
ใจดีมาแล้ว โอ้โหแค่คนก็ปวดหัวแล้วนี่หมาอีก
เฮียสู้
โอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว สุดยอดสุดยอดมาพายใกล้ๆกันพี่ชาร์ป
โอ้โหพูดง่าย
<laughs> โอ้โห
สวยมาก
โอ้โหภารกิจสำเร็จแล้ว
คนละลำวะพี่
โอ้โห
กิจกรรมอีกอันหนึ่งที่เราต้องมีก็คือ เล่นว่าว
พลังยังไม่หมดกันอีกเหรอ
พลัง
โอ้โห อะไรมันจะเหลือเฟือขนาดนั้นโอ้โห
ฉลาม
นู่น
โอ้โหลายเป็นไงครับเนี่ย โอ้โห
ฉลามบุก
ลายเท่มาก เอาเลยเอาเร็วอ่ะ นี่สนตะกร้ออยู่ไม่สนว่าวเลยอ่าพี่แป้นต้องชักหน่อยเออ โอ้ยอันนั้นก็มาแล้วอันนั้นก็มาแล้ว น้องกบระวังพันกันระวังพันกัน โอ้
เดี๋ยวแม่วิ่งเร็ว วิ่งเร็ววิ่งเร็ว มาเร็ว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 
หิวแล้ว
โอเคไปกินข้าวกัน
เย้
นี่เราก็ Eco
ยังไงฮะ โอ้โห eco จริง
ไม่ใช่ไม่ใช่ eco tour นะคือแบบเรารักโลกเราก็ต้องแบบแพ็ค มากินเองมาดูเมนูที่เราเอามานะคะ
เป็นยังไงครับ
แต่ทรายเพียบแล้วตอนนี้แซนด์วิชโอ้
โห
ดูดีไหมดูดีไหม
ดูดีครับ
นั่งก่อนลูกนั่งก่อนนี่ของแม่
จัดก่อนจัดก่อนเอ้ย
สลัดด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คิดถูกคิดผิดแพ็คข้าวมากินกับหมาเนี่ย
โอ้ย
กินทรายเข้าไปเต็มปากเลย ทรายเขาอยู่เต็มปากตอนเนี้ย วันนี้ได้พา จุ๊มเหม่งใช่ไหมเจไดใจดีมาเล่นพาย SUP ซึ่งถือว่าโอเคนะ ถึงแม้ครูเขาจะแบบส่ายหน้าตลอดแต่เราก็ถือว่าแค่เนี้ยเราภูมิใจในตัวเองมากแล้วอะ <laughs>
แล้วบอร์ดที่ปั๊มลมมาได้ใช้ไหมฮะ
เฮ้ยเอาไว้ถ่ายรูป
<laughs> ผมชอบไอ้พ็อปข้างหลังมากเลยเนี่ย ดูดิ
ดูนะ
เป็นแบบ
อ๋อแล้วก็พูดถึงว่าวก่อนขอพูดถึงว่าวอันนี้คือเป็นครั้งแรกที่แบบเล่นว่าวในชีวิตเลยดีกว่า
อืม
แป้นน่ะไม่เคยเล่นว่าวเลย
ผมฟังแล้วก็จักกะจี้หูเหมือนกันเวลาพี่แป้นพูดคำนี้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็คนสำคัญของคลิปนี้นะคะขาดไม่ได้เลยคือครูอะไรนะคะ
ไม่กี่ครับ
เล่นมาสามชั่วโมงจำชื่อครูไม่ได้นี่
ความจำอย่างกับปลาทอง
ครูมิกินะคะขอโทษด้วยนะคะที่หมาแบบวุ่นวายมากเลยขอบคุณมากเลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับครับครับ
ลูกเรือสามตัวนี้ฝีมือเป็นไงบ้างฮะ
ดูเดือดครับดูเดือด
<laughs>
อุ้ยดูดีมีมีทรายอยู่บนจมูกด้วยอ่ะอุ้ย คนน่ารักอ่ะอุ้ยเนี่ยเราชอบแบบ moment แบบเนี้ยที่ให้หมาแบบได้คลุกดินให้อยู่กับธรรมชาติมันเป็น feel ที่แบบ เหมือนเขาเกิดมาแบบเพื่ออยู่กับธรรมชาติไงอืม ใจดีได้ยินเสียงใจดีเคี้ยวทรายดังกรุบกรุบกรุบแล้วดูใจได้ดิ
เจไดจะหลับแล้ว
เอ้ยดูเฮียได้ดิ เฮียได้ หลังจากพาหมาไปว่ายน้ำมาตื่นมาตั้งแต่ตีห้าหมาเล่นน้ำที่โรงแรมแล้วเราก็พามาว่ายน้ำต่อที่โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อแล้วเราก็เอาเจไดที่เป่าเสร็จแล้วมานั่งชิลแถวนี้เพื่อมาดู smart city ของเรา หลังจากที่เราเห็นเนี่ยเราก็แบบรู้สึกว่ามันได้บรรยากาศชิลๆเหมือนอยู่เมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดว่าในอนาคตน่ะถ้าเกิดว่ามันเอาลงได้ทั้งประเทศนะอันนี้คือดีมากเลยสิ่งที่เราจะไปดูต่อไปก็คือ smart meter นี่ไงนี่คือ smart meter ที่เขาติดตั้งกันเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็สำหรับคนที่มีเครื่องนี้เขาก็จะดูกันผ่านแอป พี เอ Smart Plus
อ๋อ
สุดยอด
ยอดยอด
พัทยา เย่ โอ้โห
นี่นี่โอ้โหตื่นเต้นเลยนี่มีคนตื่นเต้นด้วย
ไอ้ อยู่ที่ไหนเนี่ยจิ้วเหม่งอยู่ที่ไหนเนี่ย
พี เอ VOLTA Station ค่ะ
เออ
จุ๊มเม่งอีกหน่อยขอลงไปชาร์จหน่อย จริงๆเนี่ย พี เอ VOLTA เนี่ยเขามีครอบคลุมทั่วประเทศเลยนะ แต่ว่าที่เป็น Super Fast Charger เนี่ยมีที่นี่
อ๋อที่นี่คือไวสุดเลย
ใช่ เพราะว่าหมารอนานไม่ได้
จุ้มเหม่งรอไม่ไหวแล้ว
รอไม่ไหวรอต้องชาร์จไวๆนะ
ต่อมาเราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานกันนะคะ
อ่าไหนไปดูเลย
นี่มาถึง
ยังไงฮะ
ดึงออก
โอเค
ถูกปะ
เอาเลยปึ๊บ
เราก็ต้องเลือกหัวให้เหมาะกับเครื่องของเรา
เอ้ยโอ้ย
อ่าเข้าแล้ว
เริ่มชาร์จเลย เฮ้ย
จุ๊มเหม่ง ใจเย็นๆรู้แล้ว
ใจไม่เย็นแล้ว โอ้ย
รู้แล้ว
step เริ่มต้นเลยคือมาถึงเราก็สแกนตัวนี้ก่อนเลย คิว อาร์ code
อ่าโอเคอ่า
สแกน คิว อาร์ code เสร็จเราก็จะเลือกว่าเราจะใช้หัวชาร์จไหน
อ่า
พอเราเลือกหัวชาร์จปุ๊บเราก็ดึงเนี่ยไป
เอามาเสียบตรงนี้ปึ๊บ
แปะ
แปะเสร็จแล้วก็กดเริ่มชาร์จเลยแค่นี้จบ
อ่า โอ้ง่ายเลยขนาดนี้เลยอ๋อแล้วนี่คือกำลังชาร์จอยู่อย่างนี้
yes ใช้แล้วชาร์จแล้ว
เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะชาร์จเร็วแค่ไหน
เอ้ยเขาบอกว่าแป๊บเดียวเสร็จ
นี่
แป๊บเดียวกลับบ้านได้แล้ว
ระหว่างที่รถกำลังชาร์จใกล้เสร็จนะฮะพี่แป้นจุ๊บเหม่งไปไหน
นั่น fan meet
โอ้โหจัด
mini fan meet
จัด fan meet ก่อนกลับนะฮะโอ้โหดูดิโอ้ โห fan meet เต็มไปหมดเลยฮะ
mini fan meet พนักงานเซเว่นมาหมด ที่ร้านมีคนขายของไหมเนี่ย
<laughs>
อุ้ยเนี่ยชาร์จเสร็จแล้วไวมากเลย จุมได้กลับบ้านพอดีเลย
กลับบ้านแล้วกลับบ้าน
เย้กลับบ้านอุ้ยเร็วแบบ คือไม่คิดเลยว่ามันจะเร็วขนาดนี้ PEA VOLTA ที่เป็น fast charge เนี่ยคือมัน Amazing มากเลยนะ เพราะว่าปกติเนี่ยเราชาร์จเนี่ยที่บ้านนี่คือทั้งคืน แปด ชั่วโมงกว่าจะแบบเต็ม
อืมเฮียเตรียมกลับไปชาร์จแบตคนมั่ง
เฮ้ยจิ้วเหม่งก็กลับไปชาร์จแบตแล้ว แบตจิ้วเหม่งก็หมดแล้ว
โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้า
จุ๊บเมียงหันมาหน่อยขี้
อโย ไปไหนต่อดีวะโอเค ไปเที่ยวใหม่ลืมหมดแล้วที่เที่ยวมา
<laughs>